ครับคู่แรกนะครับเป็นเสี่ยโลมกับทีมงานย่ำค่ำนะครับ เป็น เสี่ยโลมใช้แคมของX1 นะครับของทธนกิจครับ ทีมงานย่ำค่ำใช้ ของไอเบลสปีกซิ่งนะครับ ออกกันมาแล้วนะครับ ครับได้บทได้ขยี้มานะครับเป็น รอบแรกเสีย ลมนำนะครับ ก็จะเป็นรอบสองนะครับ เอาจะแข่งกัน3 รอบนะครับ ตอนนี้กำลังสลับลูกกันนะครับเพราะว่า เพื่อไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบนะ โอ้โห ครับทีมงานนะครับออกมาแล้วนะครับหมดขยี้ ไล่หนี เสียล้มน้ำนะครับ ครับรอบนี้เสมอครับ แข่งขัน2 ใน 3นะครับ ก็เมื่อกี้ดูไม่ออกเลยนะครับเมื่อกี้ไม่ได้มาอยู่ใกล้ธงก็ น่าจะเสมอนะครับอันนี้รอบ3นะครับ ก็รอบ3มาแล้วนะครับ ช้ากว่าเขา ก็เป็น เสียล้มชนะไปนะครับ2 รอบ ฮะ ของเสียลมรถเกี่ยว ใช้ไอ้ แคมของ ธนกิจ
ครับเมื่อกี้ก็ที่ชนะไปจะเป็นของช่างโลมรถเกี่ยวนะครับ แล้วจะเป็นแคมของ ทอธนกิจนะครับ
คู่ที่สองนะครับต่อไปก็จะเป็นเดี๋ยว ครับคู่ต่อไปเป็นช่างอ๊อดนะครับ ก็ลงสู่สนามแล้วจะวอร์มก่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ แล้วก็ ช่างอ๊อดกับช่างอุ้มนะครับ
คู่เอกก็เลย
ก็เป็นคู่เอกของ รายการนะครับวันนี้ ช่างอ๊อดกับช่างอุ้มนะครับ ครับแฟนคลับมาเยอะนะครับแฟนคลับทีมงานย่ำค่ำนะครับแล้วก็แฟนคลับช่างอ๊อดวิรนามนะครับ วันนี้มาดูคู่เอกนะครับ
เดี๋ยวก็จะถึงลูก ประจมไหมครับ
ก็เข้าตอนนี้เข้าลู่เข้าล่างแล้วนะครับ
ภาพไม่ชัดก็ขออภัยนะครับ จะเป็นรอบแรกนะครับ
ออกมาแล้วครับตอนนี้ช่างอุ้มกับ ช่างอ๊อดนะครับ ครับสูสีสูสีดูดีสูสีดูดีนะครับห่างกันไม่เยอะนะครับ ตอนนี้เป็น ช่างอ๊อดเข้าไปนะครับ ก็ ช่างอ๊อดนำช่างอุ้มไปหนึ่งรอบแล้วครับเหลืออีกหนึ่งรอบแล้วครับก็จะเป็นการสลับลู่กันนะครับ
สลับลูกกันนะครับ
ตอนนี้ก็ได้สลับลู่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ รอบสอง
ขอหมดนิดหน่อยนะครับ
เกิดอะไรกับช่างอ๊อดก็ไม่รู้ครับก็ น่าจะเป็นคอเฝือหักนะครับ
สลับลูกนะครับ เพราะว่ารถมันกระโดดเมื่อกี้นะครับ
เมื่อกี้ออกตัวกันแบบหน้าหวาดเสียวนะครับ ก็
นะครับ
แป๊บหนึ่งนะครับอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะได้ดูช่วงมันๆ กับเกิดปัญหากับรถช่างอ๊อดนะครับ น่าจะ คอหักหรือยังไงก็ ตอนนี้กำลังขึ้นไปเปลี่ยนเฝือใหม่นะครับ ขอเฝือหักครับ ครับเจอกัน EP หน้านะครับ